แซ่บ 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 แซ่บ
สวัสดีค่ะ มาจ้ะพี่น้อง มื้อนี้สาวในสิพามากินตำซั่วพวงไข่เด้อจ้ะพี่น้อง อันนี้มันยังพุงมันบ่ มาจ้ะ มา มาแซ่บนำกันเด้อจ้ะ
ใส่อ่อนขี้แกมา
อันนี้ก็ผักบุ้งแก้วเด้อจ้ะพี่น้อง มา มา มาแซ่บนำกัน
มาพี่น้อง
เสียงปากกะแหบ
ยาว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 
เอาเลย
ลูกโดด ลูกโดด
ขออนุญาตก่อนนะ บ่ได้ลวกพี่น้อง
เจาะตำข้างนี่ถึงออกว่าไหม
เสียงปากกะแหบแหบ
แซ่บ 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 แซ่บ
ผักบุ้งแก้วกับแก้วข้าวปุ้น
โอ้ มีแล้วเนาะ มีแล้วเนาะ แอบน้อย
เนาะ แม่ก็เป็นว่า
เออ มาเจ้าที่เนาะ นี่เราทาน กินน้ำรวมหลาน
เราจะกินจังได้
ได้ก็ฟันพอดีเด้อ ฟันพอดีก็ได้
แม่โทรศัพท์มันมา
ตายเลยเนาะ
อันนี้เขาเอิ้นหยัง อันนี้พวกไก่
บ่รู้เนี่ยคนละ แซ่บปะ
มันรู้หมูลูกไข่ อ๋อ ดูแล
อันนี้ก็โดนก้นมันเลยมันอะ โดนก้นมันเลยเฮานั้น เฮาบ่รู้
คนไทย
คนไก่
คนไทยยักษ์เขานี่ ทำไมยากจัง ยาก ยัง ตรงนี้บ่ค่อยอัดคลิปตำ มันยาง
แต่ผมมันทำไม
มันไม่เป็นไรหรอก มันคือผักบุ้งนะ ผักบุ้งนาแหละ หล่นแบบ โอ้ย คุณยาละพึก
มันจบแล้ว มึงดึงเอา มาดูดเอา
ห่อนขี้ชบเด้
ปาก ปาก
ทาลิปแดงให้แดงฉ่ำจ้ะ เนี่ย เนอะ ไม่ เหมือนพริกเกาหลีเลยอะ
เดี๋ยวของเว้ย
อ่ะ
มือมัน
โอ้ย โอ้ เผ็ดเลย
เอามา
มีการบังคับเดี๋ยว เดี๋ยว
เอาเนาะ
เอาพอพอ ผู้ใดบอกบ่เผ็ดหั่น ฮะ มาเบิ่งดิ
โอ้โห
เอาพี่น้อง เหลือแต่บักพริกเนี่ย กับมะนาวเครื่องเทศ ถ้าผู้ใดมักคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ เอากล่าวคำว่า สวัสดีค่ะ
โอ้ มีทัน